มุมหนึ่งของอนุรักษ์พาหลานหนีตาย
บัดนี้ หลานของอา ต้องตกระกำลำบาก อาถูกขับไล่จากเมืองหลวงแผ่นดินลานนา เมื่อเมืองหลวงกลับไม่ได้ นับเบื้องหน้าของเรา นั่นคือเมืองด่าน เมื่อนับจากนี้เป็นต้นไปณเมืองด่าน มันไม่ใช่เรือนเกิด แต่นับจากนี้เป็นต้นไป มันจะคือเรือนตาย อาขอตั้งชื่อหลาน ว่าทิเบตราชานะลูก เพราะพ่อเจ้าลง เมียน้อย ลูกๆจึงคอย ทุกข์หนัก จำจากเมืองใหญ่ ยายยักษ์ เข้ามาพำนัก ที่นี้ จะขอ เลี้ยงเด็กให้ท่านได้ดู ว่าเด็กทั้งคู่ เป็นใคร จะเป็นสอนเพชร หนุ่มพึงพาย หรือเป็นนิรันดร์น้องชายบ่งชี้ ตั้งชื่ออาณา ว่าทิเบต โตขึ้น ให้เกลียด เพศ สตรี เกลียดผู้หญิงในท้องเรื่องนะแม่ ตัวจริงเขาไม่เกลียดแม่แม่พี่ๆนะเขาเป็นเด็กดี
ติดตามชมครับเลือดขัตติยะเราพยายามรวบรัดตัด